จากกรณีที่ผู้เสียหายเขาแจ้งความที่สน.พระโขนงหลังถูกสองคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้อาวุธมีดทำร้ายหวังปล้นชิงทรัพย์ที่บริเวณหน้าโรงงานขนมปังไทเกอร์เวทภายในซอยสุขุมวิท 81 แขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้เสียหายที่ถูกปล้นจี้ถึง 4 รายในวันเดียวกันในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.พระโขนงจึงเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายหลบหนีเข้าไปในเขตพื้นที่สน.คลองตันซอยอ่อนนุช 17 แยก 18 ตึกดีเจนฝ่ายสืบสวนสน.พระโขนงจึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของสน.คลองตันและนำข้อมูลสืบสวนจากสน.คลองตัน จนทราบตัวของคนร้ายและยานพาหนะจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุล่าสุดพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ประดับไทยผู้กำกับสน.พระโขนงนำชุดฝ่ายสืบสวนสน.คลองตันและสน.พระโขนงจับกุมนายศักรินทร์หรือซออายุ 20 ปีซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ได้ที่ตึกรีเจนต์คอนโดชั้น 6 ภายในซอยอ่อนนุช 17 แยก 18 แขวงสวนหลวงกรุงเทพมหานคร และสามารถจับกุมนายปริญญาหรืออีทอายุ 21 ปีคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์และเป็นผู้ใช้มีดทำร้ายผู้เสียหาย ได้ที่ห้องพักภายในซอยพัฒนาการ 20 แยก 2 แขวงและเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสีแดงของผู้เสียหายพระเครื่องของผู้เสียหายอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุรวมถึงรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ที่ใช้ในการก่อเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ โดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่2คนขึ้นไป โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์สินนั้นไปหรือรับของโจร โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแต่ปฏิเสธรับของโจรก่อนจะนำส่งพนักงานสอบสวนสน.คลองตัน ส่วนคดีของสน.พระโขนงพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาและขอฝากขังต่อศาลอาญาพระโขนงต่อไป